สวัสดีค่ะ จากการศึกษาของนักวิจัยไทยพบว่ามีดอกไม้หลายชนิดที่มีสารสำคัญ สามารถนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ จากการศึกษาค้นคว้าวิจัยพบว่า ดอกราชพฤกษ์ ดอกขี้เหล็ก และดอกดาวเรือง เป็นดอกไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งการสลายของคอลลาเจน กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวหนังของคนเรา และยับยั้งเมลานินได้อีกด้วยละค่ะ
เราเนี่ยเคยหลงไปใช้เครื่องสำอางนะคะ ที่คนบอกว่าใช้แล้วหน้าดีมาก หลังจากนั้นเนี่ยอาการแพ้ต่างๆก็เกิดขึ้น จนกระทั่งได้มาเจอเครื่องสำอางจากดอกไม้สีเหลืองตัวนี้นะคะ งานวิจัยตัวนี้ ได้นำมาทดลองใช้ ปรากฏว่าผิวหน้าเนี่ยได้รับการฟื้นฟู แล้วก็ทำให้เราหายจากอาการแพ้สเตียรอยด์นะคะสำหรับดอกไม้สีเหลืองสามชนิดนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยสามดอกด้วยกันนะคะ ก็คือดอกราชพฤกษ์ ดอกขี้เหล็ก แล้วก็ดอกดาวเรือง ในดอกราชพฤกษ์เนี่ยค่ะ อุดมไปด้วยสารไบโอฟลาโวนอยด์และฟิสตูลิน ซึ่งมีคุณสมบัติเนี่ยเป็นตัว antioxidant ค่ะ ยับยั้งการทำลายของผิวหน้า ยังช่วยสร้างเส้นใยคอลลาเจนนะคะ มาทดแทนผิวที่ถูกทำลาย ทำให้หน้าของเราเนี่ยกระชับเต่งตึงโดยธรรมชาติ ส่วนดอกขี้เหล็กค่ะ ก็จะเต็มไปด้วยสารฟีนอลิก ซึ่งทำให้ผิวเนี่ยดูฟูอิ่มเอิบ ริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะจางลงโดยอัตโนมัติ อันดับสามนะคะ ก็คือดอกดาวเรือง เต็มไปด้วยสารลูทีนค่ะ ยับยั้งการทำงานของเมลานิน ทำให้ผิวเราดู bright ดูกระจ่าง สว่างใส ลดความหมองคล้ำ แล้วก็จุดด่างดำบนใบหน้าได้ดีมาก ตัวงานวิจัยดอกไม้สีเหลืองเนี่ยก็ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ หลังจากที่เราซื้อ license งานวิจัยตัวนี้มาแล้วนะคะ เราก็ได้นำมาต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์ ตอนนี้เนี่ยพัฒนาออกมาเป็น ห้า ตัว Product ด้วยกัน ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับที่ดีมากค่ะ การที่เราได้นำงานวิจัยตัวนี้นะคะ มาใช้ทำผลิตภัณฑ์เนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นการ shortcut สำหรับธุรกิจเลยทีเดียว มันก็เป็นการเพิ่มศักยภาพในการดำเนินธุรกิจของเรานะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถแข่งขันได้เป็นอย่างดีเลย ทั้งตลาดในประเทศ และก็ตลาดต่างประเทศ
สารสำคัญที่อยู่ภายในดอกไม้สีเหลืองนี้นะคะ ได้ผ่านการทดสอบจากคลินิกแล้วค่ะ ว่าไม่มีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตราย ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองต่อผู้ใช้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คำถามจากงานวิจัยในวันนี้ ดอกไม้สีเหลืองที่ได้จากการวิจัยนี้มีอะไรบ้างคะ?